อ่าใครอยากรู้ก็ต้องไปดาวน์โหลดได้ครับ
อ๋อ
นี่
ทั้งคู่อยู่เดือนไหนกันบ้างคะ
โอ้เดือน
มา
จำได้ไหม
เดือนสามปะผมจำไม่ได้ว่าเดือนสามเดือนสี่ครับ
แม่ เออ
อยู่เดือนเดียวกันเลยไหมคะ
เดียวกันครับใช่
อยู่ผมอยู่ตรงกลางบ้านแล้วพี่อยู่ข้าง
ข้างบน
ข้างบนใช่ไหมแล้วมีเพิร์ดด้วยครับบนหน้าเป็นสีฟ้าเนาะสี
ใช่ครับ
แล้วของฟิล์มคอนเซ็ปต์อะไร
ฟ้าสีขาว
ตอนถ่าย
เขา
ของฟิล์มก็เสื้อกล้ามปะ
ไม่ไม่ของพี่
ไม่ใช่ไหม
ขายหล่อหรือขายเท่หรือขายเซ็กซี่
ของพี่เป็นเสื้อเชิ้ต
เออ
เซ็กซี่น่าจะไม่นะครับเพราะว่า หลอกก็ขายขายความเป็นตัวเองไม่รู้เขาให้คนอื่นนิยามแล้วกันว่าขายอะไร
อ่ะแค่นิยามเลยรีวิวสิ
ความหล่อครับความหล่อนี่คือมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
เอาความหล่อ เออ
อีกอย่างหนึ่งอะ
อะไรนะครับ
อีกหนึ่งอย่าง
อีกหนึ่งอย่าง เอ่อเสน่ห์ครับผมเขามีแบบ สายตาของพี่ฟิล์มนี่คือก็อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับทำให้ทุกคนนั้นแบบหลงรักพี่ฟิล์มในขนาดนี้มันก็ต้องมีเสน่ห์เยอะมากๆครับผม
ยาวมากเออเออ
เขาอวยฉ่ำเลยนะฟิล์มเขาอวยฉ่ำเลยน้องใหม่เขาอวยฉ่ำเลย
อ่าตาตาตาผมบ้างตาผมบ้าง อยู่เป็น <laughs> อยู่เป็น
เขาอยู่เป็นครับ ผมผมชินแล้วครับ
ก็คือเอาจริงๆแล้วเหรอก็คือใครที่ได้ปฏิทินไปก็คือโชคดีใช่ไหมเรียกว่าโชคดีเลย
เรียกว่าโชคดีครับขอให้
โชคดี
สองห้าหกเก้าใครได้จากมือพวกเราไปก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองคิดอะไรทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีกับการเริ่มต้นปีที่ดีกับการไปต่อปีที่ดีต่อการที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป
ก็ถือเป็นของขวัญชิ้นแรกที่มอบให้แฟนคลับด้วยเนาะ
อ่า ใช่ครับ
จริง
จริงครับผมก่อนที่เราจะมอบของขวัญอีกชิ้นหนึ่งในปีหน้าให้ทุกคนได้ชม
จริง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  ว้าย
อ่า
ยังไง
อันนี้โยโยโยนเองเลยเนาะ
ยังไงนะสักุนาซ่อนรัก
ใช
ใช่โยนให้
สักุนาซ่อนรัก
่ ใช่ครับ
เออยังไงเรื่องเนี้ย
ตอนแรกเขาจะไม่ถามหรอกเรื่องเนี้ย
เราก็ขายของก่อนไงเผื่อแบบ
อ๋อโอเค
ใครที่ยังไม่ได้ดู teaser ก็เข้าไปดูได้นะครับสักุณาซ่อนรักของพวกเรา on air ปีหน้า
นี่แค่ teaser นี่ก็แบบ
แซ่บดุเดือด
โอ้โห แซ่บมาก
teaser มันแค่น้ำจิ้มครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อันนี้คือที่เห็นในแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองถ้าเต็มสิบอ่ะ
สักสามสิบแล้วกัน
แสดงว่ามีมีดูเดือด
เต็มร้อยเหรอ
สามสิบเต็มร้อย
มากกว่านั้น
แสดงว่ามีแซ่บกว่านี้อีกเหรอ
มีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะ
คุณอยากจะขิงอะไรไหมคะ
ผมเอาตรงๆว่าผมผมว่าสักสามเปอร์เซ็นต์นะครับจริงๆแล้วมันมันมีอีกเยอะมากๆแบบ ที่ทุกคนไม่มีทางที่จะเดาออกจริงๆมันมี
ใช่
ดูแล้วอ้าปากค้างเลยไหมแบบว้าว
อีกเยอะ
หรือไม่ก็แบบฮะอย่างนี้ก็มีนะ
มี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 ฮะแล้วก็มีว้าว
คือคุณคุณจะ
แล้วก็มีแล้วก็มีอ๋อเนี่ยเนี่ย
อ๋อ คือคุณจะมีทุกอารมณ์จากซีรีส์เรื่องนี้เลยคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการแต่ว่าคุณจะไม่มีทาง
ครบรถเหรอคะ
ครบรถ
เดาถูกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
จริง
อยากดูแล้วว่า
เป็น เป็นเรื่องที่ฟิล์ม love scene ดุเดือดที่สุดที่เคยเล่นมาไหม
พี่
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ
ฟิล์ม love scene มากี่เรื่องนะครับ
พี่ก็ไม่ได้นับเหมือนกันครับ
โอ้
แสดงว่าก็คือแบบ ต้องมีคนช็อปบ้างใช่ไหมช็อปบ้างแหละ
ใครที่จิตใจอ่อนแอก็อาจจะหัวใจไว
แล้วละละตอนนี้คือร่างทองปะ
spoil
เกือบทอง
ผมว่าทองนะ
อืม
โอ้ย แล้วเทศล่ะเห็น teaser แวบๆก็ พอๆกันเลยป่ะ
ผมว่าทองนะ
เออ
ก็อาบน้ำอยู่ครับเขา
อุ้ย
ไอ
เขาถ่าย
้
เขาขายของเก่งมากเลยอ่ะ
มาทำไมไม่รู้ ก็แค่นั้นคนเราคนเราก็ต้องอาบน้ำเนาะ
เออ มีโชว์ six pack โชว์แผ่นหลังด้วยนะใน teaser อ่ะ
เต็มที่ไหมเต็มที่ไหม
เต็มเต็มที่หมายความว่าอะไร
เซ็กซี่
เต็มเต็มเต็มที่ไหม
ฮะ
เซ็กซี่แบบเต็มที่
ก็พยายามผมผมก็ก็พยายามครับแล้วก็แล้วก็พอ พอเจอแบบว่าคนที่เขา discipline ขนาดขนาดพี่ฟิล์มเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้แบบโอเคเราก็ต้องสู้เราก็ต้องสู้เราก็ต้องแบบเข้ายิมทุกวันคุมอาหารอะไรแบบเนี้ยครับ ใช่
ฉากหวือหวา love scene อ่ะ โชว์กล้ามโชว์ six pack อะไรพวกนี้ด้วยอ่ะของใครเยอะกว่ากันระหว่างเทศกับฟิล์ม
กล้ามใครเยอะกว่ากันเหรอครับ
ไม่โชว์ของใครโชว์เยอะกว่ากันในเรื่อง
อ๋อ อืม
พอกันเหรอทำไมคิดหนักกันขนาดนี้
ผมว่าของเทศนะ
ใครเยอะกว่ากัน
ผมว่าของเทศส่วนตัวผมว่าของเทศ
เอาตรงๆมะ คิวที่เพิ่งถ่ายไปอ่ะ ผมไม่ได้ใส่เสื้อทั้งวันเลยครับ
เนี่ยเห็นปะเขาเขาขายตัวเองมาหมดแล้ว ไม่ดูได้ไงใช่ปะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไม่ดูก็ได้นะแบบอ๋อถอดเสื้อทั้งวันเหรอถ้างั้นไม่ดูดีกว่า
แสดงว่าเรื่องนี้เราก็โชว์เยอะถูกไหมเทศ
เอ่อก็ก็ครับครับครับมันก็คือ ก็คือส่วนหนึ่งของเรื่องครับผม
ใช่
พุ่มกับจงใจให้แบบเซ็กซี่เลยใช่ไหมขายเซ็กซี่อย่างนี้หรือเปล่าคะ
เอ่อผู้กำกับก็ไม่ได้ไม่ได้พูดกับเราตรงๆครับผมแต่ว่าพอเราเห็นบทแล้วเราเห็นฉากที่ที่ที่มันจะมีแล้วผมว่าเราในฐานะนักแสดงเราก็อยากจะทำให้ตัวเองดูดีที่สุดสำหรับคนดูแหละเราก็เลยต้องพยายามแบบขยันขนาดนี้เนาะพี่
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นเพราะเป็นเรื่องแรกกับช่องวันเราก็เลยแบบใส่สุดเลย
ผมว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่สองเรื่องที่สามผมก็ใส่สุดเหมือนกันครับมันก็ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยว
แล้วเป็นไงบ้างคะพอมันได้มาร่วมงานกับทางช่องวันแล้ว
ช่องวัน
ดีครับดีเป็นอะไรที่ที่บทบาทที่ที่ใหม่เป็นเอ่อ เรื่องราวที่ท้าทายเป็นอะไรที่ผมจริงๆอยากจะทำคือผมเป็นคนชอบอะไรท้าทายก็ก็ก็รู้สึก happy มากๆที่ได้มีโอกาสทำ
ติดใจไหมคะพอเล่นแบบซีรีส์วายซีรีส์แบบนี้
ไม่วาย วายเหรอ
วายไม่วายทุกคนไปดูเอาเองครับ
โอ้เมื่อกี้เนียนนะเมื่อกี้เนียนนะ
เอ๊ะหรือว่าจะมีหักมุม เอ้ยหักมุมหรือเปล่า
เขาแอบเนียนถามเราเขาแบบโป้งยิงเราตอนเผลอๆอะ
ตัวเราเรื่องเนี้ยมันมีตัวอักษรทุกตัวครับ ไม่ใช่แค่ Y มันมี
มี A ถึง Z ครับ
มี A ถึง Z ครับผม
อ๋อหรือว่ามีความรักหลายรูปแบบ
โอเค
มีความ <laughs> ใช่มีความหลากหลายรูปแบบ
เอาอย่างกับเพิร์ธเราทั้งสองคนก็คือต้อง love scene เข้าฉากกับเพิร์ธเลยใช่ไหมคะทั้งคู่
ใน teaser มันมันมันมีอะไรบ้างอะครับ
ก็เห็นเห็น
มีแค่คุณนะ
ถ้าเห็นถ้า ถ้าเห็นก็ใช่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีก็คือไม่ใช่ครับ
ชอบชอบชอบ คำถามทุกอย่างที่พี่จะถามมา
ไขปริศนาได้อีกไหม
ผมจะตอบว่าลองไปดูใน
เพราะผม
teaser ครับถ้ามันอยู่ในนั้นมันจริงครับถ้ามันไม่อยู่มันไม่มีครับใช่ไหม
ใช่เอ้ย้
เฮ ย
ครับใช่ครับตามนั้นครับ
แล้วแล้วพอตอนพอเล่นกับเพิร์ธอะค่ะพอมันมีฉากอะไรพวกเนี้ยเราเราเราคุยกันยังไง
เออมันมันคุยฉากคุยฉากพวก love scene อะไรแบบเนี้ยเราคุยกันตั้งแต่ก่อนถ่ายทำแล้วด้วยว่า
มีมีเวิร์กช็อป
เขาเรียกเป็นเวิร์กช็อปสำหรับสำหรับฉาก
มี
love scene เดี๋ยวนี้เราต้องทำแบบนี้กันแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อให้เขาเรียกว่าเป็นความสบายใจ ของนักแสดงไม่ว่าจะทั้งเป็นทั้งเพศหญิงหรือเพศชายก็ตามนะครับที่ที่มีการมีการที่จะมีการถ่ายทำฉาก love scene ด้วยกันเราจะมี limit ของแต่ละคนแล้วเราจะหาตรงกลางด้วยกันและมาตกลงกันว่าสิ่งที่เราทำได้อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้จะได้ไม่เกิดการมีการแสดงที่เกิดขึ้นนอกเหนือความคาดหมายเพื่อให้
ทุกคนรู้สึกปลอดภัย
ทั้งทั้งทุกคนปลอดภัยรวมถึงให้ความต้องการของผู้กำกับตรงกับความ
ภาพที่ชัด
ความเต็มใจที่นักแสดงจะทำให้ด้วย ครับ
แสดงว่าเราก็ทำให้เพิร์ธสบายใจด้วยใช่ไหมในการทำงานเข้าฉากกับเรา
ถูกต้องครับ
ทำให้ใช่นักแสดงทุกคนสบายใจเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็มีเอ่อ intimacy coach ด้วยซึ่งเป็นเอ่อ คุณครูที่เขาจะคอยแนะนำแล้วก็คอยวางไว้ว่าโอเคฉากแบบนี้เราต้องเล่นอย่างนี้นะเราควรจะทำแบบนี้นะแล้ว
มีขอบเขตให้
คือจะตัดสินใจไว้ก่อนวันถ่ายเลยว่าเราจะทำอะไรมันจะได้ไม่มีใครตกใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แค่วิธีการทำงานคล้ายๆฟิล์มไหมถ้าเกิดจะต้องเล่น love scene อะไรที่มันร้อนแรงหวือหวาอะไรเงี้ยเราต้องคุยกับคนที่เล่นกับเรายังไงบ้าง
อ่าตอนมันก็จะมีระบบของ อย่างที่ผมพูดไปอะครับมี intimacy coach ก็คือเราก็จะ คือพูดคุยกับ intimacy coach ว่าเราเราถนัดกับอะไรมากน้อยขนาดไหนแล้ว intimacy coach เขาก็มีหน้าที่ที่ไปคุยกับนักแสดงคนอื่นที่เราร่วมฉากด้วยกันแล้วเราก็จะประชุมกันเวิร์กช็อปกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันก่อนที่เราจะทำฉากนั้นทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทั้งตากล้องทุกคนเลยครับผม
ใช่
พอถามย้อนนิดนึงสกุณาซ่อนรักเขาเล่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรถึงเล่าเรื่องถึงอะไรบ้าง เพราะชื่อเรื่องนี่ก็แบบว่า
ก็ผมก็รู้สึกว่าก็ก็มีนกในกรงครับ
ครับแล้วแล้วนกนกตัวนั้นก็ซ่อนความรัก
ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ซ่อนความลับบางอย่างไว้ เราพูดได้แค่นี้เพราะว่าถ้าพูดมากกว่านี้ก็
ใช่
เราจะเสียตังค่าปรับนะฮะ
ซึ่งผม
เราเราไม่อยาก
อาจจะไม่ไหว
เราไม่เราหาความลับไม่ได้
<laughs> ครับ
ห้าม spoil เหรอ
เรา spoil ได้เท่าที่ spoil ครับ
อ่า
ถ้าพูดมากจนความลับรั่วไหลผมอาจจะต้องเสียตังค่าปรับ
ไม่ ไม่ใช่อาจจะ
อะไรอะไรอะไร
แน่ๆแหละ ร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>
จะได้ดูวันแรกเมื่อไหร่คะตอนแรก on เมื่อไหร่
<laughs> ยังไม่รู้
ปีหน้าครับยังไม่กำหนดวันผมผมตอบให้ไม่ได้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะ
ยังไม่รู้วันครับ เร็วๆนี้
ช่วงต้นต้นปีคิดว่านะครับแต่ว่าอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้
คิดว่า
แค่ถามถึงความคาดหวังหน่อยพอมาเล่นละครกับช่องวันเรื่องแรกเนาะเราคาดหวังยังไง
ผมคาดหวังว่าผมจะพัฒนาการแสดงของผมได้แล้วก็คาดหวังว่า เอ่อผมจะมาทำงานกับคนใหม่กับแก๊งใหม่ได้อย่าง แบบลื่นไหลอย่างแบบ อยากจะทำให้ ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันที่ทำงานแล้วก็อยากจะทำให้ตัวเองรู้สึกภูมิใจในในผลงานที่ออกมา
ประสบความสำเร็จเหรอคะเราแบบเรามองว่ายังไงเอ่ยเออ
คาดหวังไหม
ประสบความสำเร็จผมรู้สึกว่า
ช่องวันอาจจะเป็นช่องที่ทำให้เราแบบ
จริงๆนะสำหรับผมอะถ้าถ้าถ้าผมเรียนรู้ทุกๆวันแล้วผมพัฒนาตัวเองทุกๆวันแล้วผมมองย้อนกลับไปแล้วเห็นว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีอะผมก็คิดว่าผมประสบความสำเร็จมากๆแล้วผมไม่ได้ไม่ได้มองไปไกลกว่านั้น
เพราะว่าแบบเล่นเรื่องนี้แล้ว ปีหน้าก็คือเตรียมเดินสายรับรางวัลเลย
ก็ไม่แน่นะ
คนนี้แหละครับผมว่า
อ๋อ
ตอนนี้ได้กี่เรื่อง
คนนี้แหละครับตอนนี้ตอนนี้เรื่องเดียวครับ
กับช่องวัน เรื่องเดียวผู้ใหญ่มีคุยวางอนาคตไว้หรือยังว่าเรื่อง
ยังไม่ได้คุยละเอียดเลยครับเพราะว่าผมยังต้องอ่านบทเรื่องนี้ไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวผมต้องคิดกับตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปคิดกับเรื่องในอนาคต
อ่ะฝากแฟนๆติดตามจะได้ดูแล้ว
ยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามซากุระซ่อนรักของพวกเราทั้ง ทั้งทั้งสามคนแล้วก็ของนักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะครับก็อยากจะบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่
ตื่นเต้น
เราทุกๆคนตื่นเต้นมากแล้วเราตั้งใจทำงานเราก็ทำงานกันหนักมากเพื่อ เพื่อโปรเจกต์นี้เนาะก็ เราพยายามนำเสนออะไรใหม่ๆเพื่อความสุขของคนดูแล้วก็เราตั้งใจทำงานอย่าง ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราสามารถทำได้ก็อยากฝาก
เนี่ย
ฝากแฟนๆทุกๆคนติดตามเราด้วยแล้วนี่ก็เป็นผลงานแรกของเทศด้วยกับทางช่องวันสามสิบเอ็ดก็อยากจะฝากน้องไว้ด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามซากุระซ่อนรักของพวกเรานะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังไงก็ได้ดูอย่างแน่นอนครับ
เอ๊ะล่ะฝากหน่อยเร็วพระเอกหน้าใหม่ช่องวัน
โอ้ผมก็ก็ก็อย่างที่พี่ฟิล์มพูดไปนะครับผมแล้วผมขอเสริมนิดนึงว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ เอ่อเข้มข้นมากๆไม่มีทางว่าใครจะเดาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็อยากจะฝากทุกคนให้ดูเรื่องให้จบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะครับผมก็เอิ่ม ฝากจริงๆครับผลงานของเราทั้งสองคนแล้วก็นักแสดงอีกหลายหลายคนมากๆแล้วก็เป็นผลงานแรกของผมกับช่องวันสามสิบเอ็ดครับก็ห้ามพลาดนะครับผม
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ